เอาละครับผมสำหรับใครนะครับที่ มี Regenesis นะครับผมอยู่ในตัวนะเขาจะมีส่งอีเมลมาให้คุณนะครับผมในฐานะผู้ถือ Merge Regenesis นะคุณเป็นส่วนหนึ่งการลดลง NFT ครั้งใหญ่ในที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับผมนั่นลงเข้าสู่พื้นฐานเชื่อถือได้ตามวัตถุประสงค์ของเว็บ3หมายถึงปลดล็อกพลังงานทำงานร่วมกันชุมชน และทำให้เตรียมง่ายต่อการใช้งานเข้าถึงการสร้างระบบสากลนะครับผมแห่งเอ้ย โคตรกาวจริงๆในขณะที่ MetaMask Infra Truffles และ Regen นะครับผมทำงานร่วมกันพันธมิตรเรื่องหลักของเรายังมองว่า Regenesis เป็นชุมชนสภาพเว็บ 3 หากคุณสนใจในการกำหนดลักษณะชุมชนนั้นต้องการเข้าร่วมกัน drop NFT ในอนาคต และดูแลแบ่งปัน NFT ในอนาคตคุณผมสมบัติต่างๆนะครับผม ทำแบบสำรวจ 30 วิแค่นั้นเองครับ แบบสำรวจนี้เอาตรงๆนะครับผมต้องบอกก่อนนะฮะว่าคุณมี Regenesis นะครับผมคุณก็สามารถที่จะ ใช้งานมันได้นะฮะ อะไรทำให้คุณสนใจ Ethereum ในเว็บ 3 เทคโนโลยีในโปรโตคอลโครงการ NFT สร้าง DApp ลงทุน DeFi โอ้หลายอย่างแต่ต้องตอบนะต้องอ๋อนะ นี่มันต้องอย่างนี้กูตอบทุกอัน อ๋อใช่แล้ว เป็นภาษาต้องขออภัยนะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะไม่งั้นมันจะกลายเป็น Typeform มีปัญหานะครับผมโอเคเอาไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ก็คล้ายๆกันแหละเราตอบได้หมดแหละโอเค Base description ของตัวเอง developer not web 3 NFT collector crypto investor จริงๆแล้วมันกูเป็นทั้งสองอย่างดีกว่ากูได้เลือกได้อย่างเดียวดีกว่า NFT collector ก็ได้วะ get Discord Telegram email me project drops has upcoming months email best consensus social grade เนี่ย Telegram ทุกอย่างแม่งเอาให้หมด You have you been following events Ethereum permissions NFT event Ethereum Global <coughs> Regenesis NFT นะครับผมอีเมลคุณที่แชร์กดอีเมลของคุณนะที่คุณมีก็แชร์อีเมลของตัวเองเนี่ยแหละครับจบครับไม่ได้มีอะไรยาก เนี่ยฮะจบแล้วฮะขั้นตอนในการทำนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็สามารถที่จะเขียน Typeform ได้นะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่คิดว่าอยากจะทำนะครับผมในแบบสอบถามนี้นะครับผมก็ จริงๆมันน่าจะกดกันได้ไหมวะ ผมไม่แน่ใจว่ากดได้ไหมอ๋อกดได้กดได้ กดได้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจในการ drops ในอนาคตนะครับผมอย่าลืมมี Regenesis ในตัวด้วยนะฮะไม่งั้นแม่งไม่ได้นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องกดติดตามกดไลค์กด subscribe กำลังใจนะครับผมสวัสดีครับอ๋อเดี๋ยวก่อนอื่น ต้องไม่ลืมอีกอันหนึ่ง การไฮไลท์ ไม่มีอะไรเดี๋ยวนะ อันนี้เกือบลืมฮะ DOSI นะครับ survey นะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับผมก็มีโอกาสลุ้นรับ50ตัวนะฮะ ไม่ใช่อันหนึ่ง50ตัว คนละตัวนะเว้ย อันนี้เขาถามว่าเราซื้อที่ไหนบ้างนะครับ DOSI OpenSea Rarible Superior Binance อันนี้ไม่เคยฮะ100ถึง1,000 NFT Purchase Made Total มากกว่า 30 ตัว โอเค Have you ever ผมซื้อแน่นอนอยู่แล้ว ผมเคยซื้อตลอดPurchase out of NFT sold บวก 5 มากกว่า 5 NFT design low NFT sale IP project names future to get done นี่ฮะ ทุกอย่างที่คุณเอามาหมดนะฮะCredit card payments Ethereum payment นั่นแหละที่ต้องจ่าย จริงๆ อยาก credit card payment มากกว่านะแม่งเอ้ย ตอบไม่ได้โคตรเซ็งเลย Multiply Discord Medium ติดตามทุกอย่างอะ motion ติดตามหมดนะฮะ โคตรโหดอะขอบอก Other than sales information the DOSI pre channels page shares idea optional ได้โอเคNFT price NFT design community เดี๋ยวนะ ขอแปลเป็นภาษาคนก่อนเนี่ย นอกเหนือข้อมูลการแบ่งปันแนวคิดข้อคิดโอ้โหในช่องทางข้อมูลกรุณา สะกดถูกปะวะเนี่ย โอเค ประมาณนี้คร่าวๆ DOSI Wallet DOSI Store DOSI Citizen DOSI Wow มีทุกอันนะฮะในนั้นนะฮะ ฮะ DOSI Compass NFT Platforms All Service อันนี้ต้องอ่านนิดนึงนะครับผมเพราะว่าบางทีมันในนี่ เมื่อขาย NFT ในร้านค้า DOSI คุณคิดว่า DOSI ต้องการปรับปรุงด้านใดมากที่สุด สิ่งใดต้องปรับปรุงใน DOSI เมื่อเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นๆในบริการทั้งหมด ที DOSI Wallet DOSI Wallet อะไรวะเนี่ย ประเด็นก็คือหลังจากที่คุณลงเสร็จนะครับผมในการลงทะเบียนนะผมคิดว่ามันไม่มีอะไรยากขนาดนั้นหรอกนะ เชื่อเมื่อโคตรง่ายเลย โอ้ดอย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  เดี๋ยวนะ URL copy มันเดี๋ยวนะมัน copy ทาง URL เหรอวะ ไม่ใช่ดิ มันเป็น address ไม่ใช่เหรอวะ My account address copy address โอเค ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้ไม่มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นหรอกเนาะ ก็ในการแจกนะครับผม Line Next Following ที่เกิดขึ้นนะครับจะมีการแจกให้มาถึงนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรยากขนาดนั้นหรอกเนาะ ก็สอบส่งไป survey นะครับผมได้ของมีนานะฮะก็เดือนต้นต้นเดือนนะครับผมก็คิดว่าน่าจะทุกคนน่าจะโอเคกันแล้วนะครับผมไม่มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ